สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปกันที่ลือหึ่งช้างศึกอาจได้ปะทะปีศาจแดง หลังเพจดังระบุอุ่นเครื่อง 2 เกมในไทย ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ The Match Bangkok Century Cup ปี 2022 ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 12 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งจัดการแข่งขันโดยบริษัท Fresh Air Festival จำกัด ภายใต้การบริหารโดยคุณวินิตเลิศรัตนชัย ล่าสุดได้มีข่าวลือออกมาเพิ่มเติมว่าสำหรับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ 20 สมัย จะไม่ได้ลงสนามที่ประเทศไทยเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้น จากการเปิดเผยของเพจแฟนฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในประเทศไทยอย่าง Red Army Fan Club โดยเพจดังกล่าวได้ระบุตั้งแต่เมื่อวานว่ากำหนดการปรีซีซั่นเดือนกรกฎาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาไทยเป็นครั้งแรก แต่จะลงเตะอุ่นเครื่อง 2 แมตช์จากนั้นก็ย้ายไปออสเตรเลีย ลงอุ่นเครื่องอีก 3 แมตช์ 2 เมืองเมลเบิร์นและเพิร์ธพรุ่งนี้น่าจะ launch พร้อมกันหมด โดยแอนดี้โคมา launch ที่ไทย ส่วนเดอะวายยองไป launch ที่เมลเบิร์น ทีมงาน MUTV อยู่ที่กรุงเทพ2 คน และจากโพสต์ดังกล่าวก็ได้ทำให้เกิดข่าวลือว่าอีกหนึ่งแมตช์ที่อาจจะเกิดขึ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในประเทศไทยนั้น อาจจะเป็นทีมชาติไทยที่ได้โอกาสแข่งขัน หรือทีมเฉพาะกิจร่วมออลสตาร์จากไทยลีก เหมือนเช่นที่เคยมีทีมสิงห์ออลสตาร์ในการเจอกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2013 ก็เป็นได้ ทางนี้ในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีงานแถลงข่าวแมตช์ประวัติศาสตร์ The Match Bangkok Century Cup ปี 2022 ระหว่างลิเวอร์พูลแชมป์ยุโรป 6 สมัย กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ 20 สมัย ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 สยามพารากอนเวลา 15 นาฬิกา โดยทั้งสองสโมสรได้นำนักเตะระดับตำนานขึ้นเวทีแถลงข่าวนำโดยแอนดี้โคลกองหน้าชุดทริปเปิลแชมป์ปี 2999 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนลิเวอร์พูลนะครับนำโดยฟิลบาร์ตำนานกองหลังที่เคยค้าแข้งปี 1994 ถึง 2000 และคว้าแชมป์ลีกคัพ 1 สมัย ฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ส่วนข่าวต่อมานะครับ ทีมชาติไทยเตรียมขยับ 2 อันดับสู่ท็อป 110 ของโลกอีกครั้ง ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนมีนาคม ปี 2022 จำนวน 2 เกมในบ้าน โดยเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 นัด เริ่มจากเปิดรังชลบุรีสเตเดียมเอาชนะทีมชาติเนปาล 2-0 ตามด้วยเอาชนะทีมชาติซูรินาม 1-0 ที่สนาม BG สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งผลจากชัยชนะทั้งสองนัดทำให้ทีมชาติไทยเก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งจากการจัดอันดับโดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าได้ประมาณ 7 คะแนนทำให้ทีมชาติไทยมีคะแนนรวมอยู่ที่ราวๆ 1,167 คะแนน ส่งผลให้ขยับขึ้นมา 2 อันดับอย่างไม่เป็นทางการ จากอันดับที่ 112 มาเป็นอันดับที่ 110 สำหรับการกลับมาสู่อันดับท็อป 110 ของโลกอีกครั้งของทีมชาติไทย นับเป็นครั้งแรกในรอบ 9 เดือนเต็ม หลังจากที่เคยก้าวไปสูงที่สุดในอันดับที่ 106 เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วแต่หลังจากช้างศึกผลงานย่ำแย่ในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่ 2 ที่เสมออินโดนีเซีย 2-2 ตามด้วยการแพ้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1-3 และแพ้มาเลเซีย 0-1 ในเกมสุดท้ายก็ทำให้อันดับตกลงมาเหลือ 120 ในเดือนสิงหาคมของปี 2021 และตกอีก 2 ขั้นลงมาอยู่ที่ 122 ในเดือนกันยายนของปี 2021ก่อนที่อันดับของทีมชาติไทยจะเริ่มดีดกลับขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคของมาโน่ โพลกิ้ง ซึ่งไม่แพ้ใครมาแล้วถึง 10 เกม แบ่งออกเป็นชนะ 8 นัด และเสมอ 2 นัด นับตั้งแต่การคว้าแชมป์ AFF ซูซูกิคัพปี 2020 เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา โดยการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติในส่วนของ FIFA Ranking ประจำเดือนมีนาคมปี 2022 นั้น จะประกาศในช่วงประมาณวันที่ 6 เมษายนที่จะถึงนี้สำหรับโปรแกรมอย่างเป็นทางการเกมต่อไปของทีมชาติไทยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนของปี 2022 ที่จะถึงนี้ในรายการฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือเอเชียนคัพปี 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยจะพบกับมาลดีฟส์ ศรีลังกา และอุซเบกิสถานตามลำดับนะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ ลองแล้วถึงเวลาจิ้มกองหลัง U23 ใช้ใครดี 2 ศึกใหญ่ศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียปี 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 19 มิถุนายน ปี 2565 ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม 4 ร่วมกับเกาหลีใต้แชมป์เก่า เวียดนาม และมาเลเซีย โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาทีมชาติไทยได้มีโอกาสได้ลงทดสอบทีมในการแข่งขันฟุตบอลดูไบคัพปี 2022 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE จำนวน 3 เกม ผลงาน 3 เกมแพ้กาตาร์ 0-1 แพ้จีน 2-4 และแพ้อิรัก 1-2 การลงทีมในรายการนี้ของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะกุนซือใหญ่ U23 ที่ทำงานร่วมกับโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์โค้ชก้างนฤพลแก่นสน ดูเหมือนว่าปัญหาหลักๆของทีม คือเรื่องของเกมรับที่ดูเหมือนว่าจะต้องเร่งปรับด่วนก่อนถึงศึกซีเกมและชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งในการแข่งขัน 23 ปีชิงแชมป์เอเชียปี 2022 รอบคัดเลือกที่มองโกเลียและดูไบคัพปี 2022 มีผู้เล่นในแผงหลังที่ถูกเรียกเข้ามาสู่ทีมหลายคน ไม่ว่าจะเป็นการลองทีมหรือแข่งขัน เหลือเวลาอีก 2 เดือนต้องลองเดาใจกันว่าเมื่อถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมปี 2021 ที่เวียดนาม 6-23 พฤษภาคม ปี 2565 และ 23 ปีชิงแชมป์เอเชียปี 2022 1-19 มิถุนายน ปี 2565 ที่มีรอยต่อใกล้เคียงกัน ใครจะได้ไปลุยเล่นเกมรับให้ U23 ทีมชาติไทยกันบ้าง กองหลังเยาวชน 23 ปีทีมชาติไทยแบ็กซ้ายจตุรพัฒน์สัจธรรมจากท่าเรือ FC ฉัตรมงคลเรื่องธนาโรจน์จากชลบุรี FC กิติพงษ์แสนสนิทจากสมุทรปราการ สัมพันธ์เกษีจากชลบุรี FC ทวัชชัยอินประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เซนเตอร์แบ็กโจนาธานเข็มดี โอเนเซ่เดนมาร์ก ชนภัทรบัวพันธ์ ราชประชา อนุศักดิ์ใจเพชร ธาตุเรือ อันโตนิโอแสนใจรักจากชลบุรีธีรพัฒน์เหล่าหาบุตรจากอยุธยายูไนเต็ด ธงชัยทองชำจากชลบุรี FC แบ็คขวานาคินวิเศษชาติจาก BG ปทุมยูไนเต็ด บูคอลีเลมดีจากชลบุรี FC ทิติทุมพรจากนครราชสีมา FC สำหรับโปรแกรม 23 ปีชิงแชมป์เอเชียปี 2022 นะครับที่ประเทศอุซเบกิสถานของทีม U23 ไทย ประกอบไปด้วย 2 มิถุนายน ปี 2565 พบกับเวียดนาม 5 มิถุนายน ปี 2565 พบกับมาเลเซีย และ 8 มิถุนายน พบกับเกาหลีใต้ครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับแฟนคลับต้องลุ้นมะนาวตอบชัดความสัมพันธ์กับกวิน มะนาวสอนศิลป์มณีวันนะครับตอบชัดๆแบบนี้ ใครที่กำลังเชียร์ให้ return กับตองกวินธรรมสัจจานันท์ในทวารการท่าเรืออาจมีลุ้นกับคำตอบที่ว่าถ้าใช่ยังไงก็หนีกันไม่พ้น หลังจากที่คว้าปริญญาโทจากอังกฤษมาเรียบร้อยแล้วสำหรับมะนาวสอนศิลป์มณีวันดาราสาวโดยล่าสุดเจ้าตัวจบสาขากลยุทธ์การตลาดโดยดาราสาวบอกขอโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักเพื่อเก็บเงินก้อนโดยได้เปิดบริษัทของตัวเองอีกด้วย ส่วนเรื่องราวของความรักนั้นสาวมะนาวยังตอบเหมือนเดิมคือทั้งเธอและตองต่างอยู่ในโหมดให้กำลังใจซึ่งกันและกันส่วนจะ return ในฐานะคนรักเหมือนอดีตหรือไม่ นั้นมะนาวบอกว่าให้รอติดตามกันแต่ตอนนี้ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก่อนที่มะนาวจะทิ้งท้ายบอกว่าคนที่ใช่ ยังไงก็หนีไม่พ้น แล้วเจอกันใหม่กับแอดมินจูเนียร์นะครับโดยไทยฟุตบอลนิวส์ครับ